กวาดใบไม้เสร็จก็มานั่งพักที่โคนต้นไม้ที่มีหนามเยอะๆนะไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรเหมือนกันใครทราบก็ช่วยบอกที ในช่วงนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิว นะซึ่งก็เป็นกฎข้อบังคับห้ามออกจากเคหสถานในเวลาที่กำหนดไว้ นะซึ่งก็ท่านทั้งหลายก็คงจะ อาจบางคนอาจจะรู้สึกอึดอัดใจนะว่ามีอำนาจก็ประกาศกันไปนะไม่นึกถึงคนทำมาหากินก็ก็อย่าไปว่ากันขนาดนั้นนะโยมเพราะว่าในกติกาบางกติกาที่เรากำหนดร่วมกันไว้มันเป็นกติกาของสังคมโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายเนี่ย แล้วถ้าหากว่ามันเป็นไปเพื่อยุติหรือหยุดปัญหาบางอย่าง ก็ให้ความร่วมมือกันเถิด ฉะนั้นโดยเฉพาะช่วงนี้ในช่วงของโรคภัยไข้เจ็บนะโควิด สิบเก้า เนี่ยโยมนะมันจะฆ่าชีวิตคนอีกมากมายเนี่ยก็อาจจะต้อง ใช้นะข้อบังคับกติกาที่เรามีอยู่ในมือนะโยมเพื่อจัดระเบียบ นะแล้วก็เพื่อยุติปัญหาบางปัญหาแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ค่อยมาใช้ชีวิตกันตามปกตินะข้อนี้ทุกท่านก็ก็ทราบและให้ความร่วมมือดีอยู่แล้ว วันนี้อาตมามองเห็นหนามแหลมๆเนี่ยก็นึกถึงว่า โยมทุกคนคงนึกเหมือนกันนะเรื่องของต้นงิ้วเนี่ย นะก็ เราก็จะได้ยินกันบ่อยๆว่าถ้าคนไปประพฤติผิดในกามนะก็ตายแล้วก็จะต้องไป ปีนต้นงิ้ว นะก็นึกถึงตรงนี้ว่าตอนเป็นๆไปประพฤติผิดในกามไปลักกินขโมยกินมันก็เหมือนปีนต้นงิ้วอยู่แล้วนะโยม นะคืออะไรที่มันทำแล้วมันจะทำให้เราเดือดร้อน นะหลังจากนั้นไปเนี่ย ถ้าเรามามีการเคอร์ฟิวตัวเองมาตั้งกติกากับตัวเอง นะกติกาที่มันเป็นกติกาเชิงบังคับด้วยว่านะถ้าหากว่าเราเนี่ยทำแบบนี้ไปนะมันจะต้องเกิดโทษแบบนี้นะ นะก็ขอให้ใช้เรื่องของศีลนะโยมมาเคอร์ฟิวตัวเองแล้วคือเอาจริงเอาจังกับเรื่องของศีลตั้งกติกาเลยว่านะเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ลักขโมยเราจะไม่ประพฤติผิดในกามเราจะไม่พูดเท็จเราจะไม่ เสพและดื่มของมึนเมาตั้งกติกาเคอร์ฟิวกับตัวเองไว้เลยว่าถ้าเราผิดศีลข้อที่หนึ่งนะเราจะต้องลงโทษตัวเองแบบไหน นะอาจจะเป็นการนั่งสมาธิกี่ชั่วโมงนะแต่อย่าอย่าใช้สมาธิเป็นการลงโทษนะอย่าใช้คำว่าลงโทษนะแต่ตั้งกติกาไว้ว่า นะเราจะต้องมาชดเชยด้วยการทำอะไร เราจะต้องมาชดเชยกับการผิดศีลข้อนี้แบบไหนแบบไหนเพราะว่าโยมเนี่ยเพียงแค่เห็นต้นงิ้วนะโยมแล้วการที่จะต้องปีนบนหนามแหลมๆขึ้นไปก็อุปมาเหมือนว่าแม้แต่ในชีวิตปัจจุบันเนี่ยนะการไปลักกินขโมยกินไปมีโน่นนี่นั่นหลบๆซ่อนๆมันก็เหมือนปีนต้นงิ้วอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีความสุขอยู่แล้วทั้งทั้งคู่กรณีทั้งคู่เลยทีเดียว ความสุขมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมากมายมันก็เป็นเพียงแค่ความ <laughs> มันก็เป็นเพียงแค่ ฉับฉาบฉวยฉวย พูดเพี้ยนซะแล้ว ฉับฉาบฉวยฉวย แล้วความทุกข์เหล่านั้นความสุขเหล่านั้นมันก็จะกลายเป็นความทุกข์ที่ถาวร มากมายแค่ไหนเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าเราประกาศเคอร์ฟิวกับตัวเองได้ด้วยการ มีกติกาโดยการเอาศีลเป็นตัวตั้งว่าเราจะประพฤติตามกรอบของศีลแล้วก็ ถ้าผิด ข้อนี้นะเราจะต้องมีกติกากับตัวเอง อย่างไรเพิ่มเสริมบารมีอย่างไรอย่าใช้คำว่าลงโทษนะเช่นว่า ไปทำบุญเพิ่มนะไปทำความดีโน่นนี่นั่นเป็นการลงโทษไม่ใช่นะการทำความดีไม่ได้ลงโทษแต่เป็นการเสริม ให้ตัวเองเนี่ยนะ เหมือนกับไปแก้ ไปแก้ข้อที่เราทำบกพร่องไว้ นะ ฉะนั้นก็คงเป็นการให้กำลังใจกับต้นไม้ที่มีหนามวันนี้นะขอให้เราทุกท่าน ประกาศเคอร์ฟิวกับตัวเองเป็นบางเวลาอย่าปล่อยให้กิเลสมันดึงเราลงต่ำ กติกาที่เราตั้งไว้มันจะทำให้เราผ่านวิกฤตของชีวิตเพราะชีวิตหลังจากตายไม่รู้จะเจออะไรจริงๆ หนามแหลมๆวันนี้ก็คงเป็นข้อเตือนใจในบางส่วนที่จะทำให้เราประพฤติดีปฏิบัติงามตามคำสอนพระพุทธองค์ โควิด สิบเก้า กำลังเบียดเบียนเรามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ ด้วยการใช้กติกาและให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน เคอร์ฟิวแล้วนะโยมประเทศไทย ขอเจริญพร